ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนริมทาง Channel ครับ เดินทางมาเก็บภาพบรรยากาศ เมื่อ ฉลองมุกดาหารครบรอบ 42 ปีครับของจังหวัดมุกดาหารครับ จัดขึ้นอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหารครับ นางรำ แต่ละอำเภอแต่ละตำบลครับ มารวบรวมกันอยู่หน้าศาลากลางครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศก่อนหน้าไอ้ก่อนเปิดงานครับก่อนเปิดงานรอท่านผู้ว่ามากล่าวเปิดงานครับพี่น้อง
พระปรมินทรมหาภูมิพล
ตอนนี้ผู้ว่าก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับ
อดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรตั้งจังหวัดมุกดาหาร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตาพระราชบัญญัติ ตั้งจังหวัดมุกดาหาร พ.ศ. 2525 ขึ้นไว้ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับพิเศษ หน้าที่ 14 เล่มที่ 99 ตอนที่ 121
ไหมครับได้นะครับ โอเคครับ พร้อมนะครับบันทึกภาพเลยครับมองกล้องเลยครับด้านหน้าครับหน้ามองไปที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์เลยครับ ตอนนี้กำลังบันทึกภาพด้านหลังครับขอความกรุณานะครับนางรำครับด้านหลังครับตอนนี้เราจะบันทึกภาพนะครับอยู่ใน นะครับตรงประตู เข้านะครับตรงเวทีกลางเลยครับ เชิญครับ เชิญหัวหน้าส่วนด้านหน้าเลยครับนางรำอยู่ประจำที่ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ นางรำอยู่ประจำที่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งแยกนะครับนางรำอยู่ประจำที่ก่อนเดี๋ยวนะครับที่อยู่ข้างในออกมาก่อนครับที่ไปบันทึกภาพข้างในออกก่อนนะครับออกมาก่อนนะครับ จัดระเบียบแถว นางรำครับดูเส้นแดงเส้นแดงเป็นหลักครับเส้นแดงครับถอยลงบีครับถอยลงบีครับ ครับ ท่านอาจารย์ ครับผมถอยลงบีครับ ด้านซ้ายมือครับถอยลงไปครับถอยลงไปอยู่เส้นแดงครับ จัดแถวครับจัดแถวเหมือนเดิมครับ นางรำทุกท่านครับกลับหลังหันครับ กลับหลังหันครับ กลับหลังหันนะครับจัดแถวเลยครับจัดแถวเลยนะครับเราจะเห็นภาพนางรำทั้ง 1,000 คนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารและหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยนางรำจำนวน 1,000 คนจาก 7 อำเภอและในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร นะครับซึ่งต้องขอบคุณนะครับทางท่านนายอำเภอทั้ง7อำเภอพร้อมด้วยผู้บริหารท้องถิ่นทุกแห่งนะครับทั้ง7อำเภอที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน นะครับในวันนี้ จัดแถวเลยครับเพื่อความเป็นระเบียบครับ จัดแถวนะครับ ยังครับเอาถ้าด้านหน้าขยับด้านหลังขยับเลยครับให้ชิดกันครับขยับให้ชิดครับหรือไม่ก็ขยายแถวมาอีกครับขยายแถวมา ขยายแถวมาดีกว่าครับขยายแถวมาให้ปิดท้ายครับ ได้ครับโอเคครับเอาจัดให้ตรงเลยครับ เดี๋ยวก่อนครับน้ำครับน้ำเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ น้ำครับขอแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วครับจะปล่อยแล้วครับจะปล่อยแถวเลยนะครับ ขออนุญาตครับที่ถ่ายภาพในแถวเดี๋ยวนะก่อนนะครับนิดเดียวครับ มีอะไรแป๊บเดียวถ่ายภาพเสร็จจะปล่อยแล้วครับ เอาออกก่อนนะครับออกก่อนครับข้างในออกก่อนครับ ที่เข้าไปถ่ายภาพข้างในออกก่อนนะครับนิดเดียวครับ พร้อมนะครับทุกท่านครับพร้อมครับบันทึกภาพครับ ตรงครับ ช่างภาพถ้าเสร็จแล้วบอกเลยนะครับ มุกดาหารครบรอบ 42 ปีนะครับแห่งการจัดตั้งจังหวัดมุกดาหารนะครับขอบคุณทางท่านนายอำเภอสมพงษ์คุ้มสุวรรณนะครับนายอำเภอเมืองมุกดาหารท่านนายอำเภอชาคริตชุมจันทร์นายอำเภอดอนตาลท่านนายอำเภอปิยพลแสนโคตรอำเภอดงหลวงท่านนายอำเภอนราวิทย์มณีฤทธิ์ นายอำเภอคำชะอีท่านนายอำเภอประเมศจันสูงนายอำเภอหนองสูงท่านว่าที่ร้อยตรีเอกวัฒนาคงคาน้อยนายอำเภอว่านใหญ่ท่านนายอำเภอชายสิทธิ์สุวรรณโชติท่านนายอำเภอนิคมคำสร้อยพร้อมด้วยท่านนายกสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารพร้อมด้วยท่านผู้บริหารท้องถิ่นท่านนายกเทศมนตรีนะครับของเทศบาลแต่ทุกตำบลท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลนะครับที่เราได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน นางรำทั้งหลายครับด้าน
เป็นจังใดเก่งแท้ ร้อนไหมจ๊ะ
ครับท่านนายอำเภอประเมศจันแสงครับขออภัยท่านนายอำเภอหนองสูงนะครับ ครับทางด้านนี้นะครับทางด้านซ้ายมือถ้าเราหันหน้าออกไปนะครับเรามี น้ำดื่มมีข้าวปั้นไว้บริการท่านนะครับวันนี้ทางสำนักงานจังหวัดมุกดาหารนะครับได้จัดเตรียมไว้ต้อนรับท่านอยู่ตรงนั้นนะครับเสร็จแล้ววันนี้เราจะเพิ่งกลับนะครับเราแต่งตัวมาแล้ววันนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันเรามาร่วมกันเฉลิมฉลองจังหวัดมุกดาหารของพวกเราเสร็จจากนี้ได้เชิญทุกท่านไปที่หอประชุม250 ปีนะครับคณะครูศูนย์เด็กนะครับ จากคำมาฮวนนะครับเมื่อวานก็ได้รับรางวัล นะครับในการประกวด